เอาละครับก็กลับสวัสดีทุกท่านนะฮะ วันนี้เรามาอยู่กันในเกม obby เป็นแบบ obby นะฮะ ที่มันแปลกๆนิดนึง เพราะมันมีตัวนี้ <laughs> คือไอตัวนี้มันดังใน TikTok ทุกคน ไอตัวที่มันแบบหน้าแปลกๆเนี่ย ผมเห็นใน YouTube Story แล้วนะฮะ <laughs> ดูไอตัวนี้ดิ เนี่ย หลายตัวเลยทุกคน ที่มันเป็นที่มันร้องอะไรนะ อะไรอะไรอะไรนะ ผมไม่รู้เหมือนกันทุกคน เนี่ยไอตัวเนี้ย ที่มันชอบขึ้น feed ใน TikTok เนี่ย มันก็ไม่ได้ขึ้นเยอะหรอกนะทุกคนเนี่ย ทุกคนน่าจะรู้จักกันนะทุกคน
Anomali mengerikan yang hanya keluar
แต่ว่า เกมนี้มันต้องเล่น obby ทุกคน
katanya kalau ada
แล้วมันก็ต้องมี ไอ
dipanggil sahur tiga kali
ไอตัว หน้า ไอตัวหน้าเนี่ย <laughs> โคตรรั่วทุกคนนะ
dan tidak nyaut, maka makhluk ini datang di rumah kalian.
แบบนี้มันก็มีเกี่ยวกับ
Hi, seremnya.
obby ผีทุกคน obby เกี่ยวกับ obby ผีเอ้ย ผีห่อศพทุกคน ผมไม่รู้นะว่าผีห่อศพเนี่ยมันเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นผีประประเทศอะไรทุกคนเนี่ย ไอตรงเนี้ย มันเป็นมันเป็นผีประเทศอะไรไม่รู้นะ แต่ว่าเท่าที่ผมเคยเล่นแบบ obby แบบแบบไอตัวนี้มาเนี่ย ผมได้ยินแต่ภาษาอะไรก็ไม่รู้ทุกคน เหมือนภาษาอินโดเปล่าไม่รู้นะ เนี่ยดูดิ ไม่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 ใช่ไออะไรนะไอตุงตุงตุงอันนั้นอันนั้นไม่ใช่นะ มันเป็นภาษาอินโดเลยทุกคน มันพูดแบบเป็นภาษาเลยอ่ะ อันอันนี้ไม่ใช่ภาษามันนะ
Anomali mengerikan yang hanya keluar pada sahur.
มา เรามาเล่น obby กันดีกว่า
Konon katanya kalau ada orang yang dipanggil sahur tiga kali
สวัสดี พี่พี่ชื่ออะไรครับ พี่พี่ร้องแต่อีคำนี้เนี่ย
dan tidak nyaut, maka makhluk ini datang di rumah kalian.
มาทุกคนโอ้โห เลือดเกือบลดอ่ะคิดดู
Hi, seremnya.
มา เรามาเล่น obby กันนะทุกคนดูสิว่า มันจะมีไอสัตว์ไอสัตว์ประหลาดหน้าไอตัวนี้มาแบบ jump scare หรือเปล่ามานะ มาทุกคนไปไปเลย มันก็ไม่ได้ยากนี่หว่า เออแต่มันมีมาก <laughs> ผมขำหน้ามันทุกทีเลยวะอันนี้อะไรวะเนี่ยซ้ายขวาขวาซ้ายขวาร้ายซ้ายดีโอเค เออคนง่ายเอ้าอะไรวะเมื่อกี้ เฮ้ยทำไมมันมีอาหารตั้งอยู่วะ เฮ้ยมีใครกินบ้าง เดี๋ยวถีบตกเลยบอกให้ มาไปต่อไปต่อ
Anomali mengerikan yang hanya keluar pada sahur.
อุ้ยเกือบแล้ว เกือบแล้ว
Konon katanya kalau ada orang yang dipanggil sahur tiga kali dan tidak nyaut, maka makhluk ini datang di rumah kalian.
แล้วต้องไป เอ้าเอ้าเอ้า มี jump scare แบบนี้สามหนุ่มสามมุมมาเลยอ่ะ
Hi, seremnya.
เดี๋ยวไอตัวนี้มัน jump scare เปล่า <laughs> ตัวไม่ถือกระบองตีคนคิดดู มา เดี๋ยวคราวนี้ผมตั้งใจแล้ว มันมีไอ้แบบ obby ประเภทหนึ่งว่าทุกคนที่มันชอบแกล้งกันอะที่มันมีทางสามชั้นน่ะทุกคน เอ้ยไม่ใช่ทางสามอันน่ะ แล้วเรากระโดดไปแล้วมันจะมีคนแกล้งอะเออผมผมเคยเห็นอยู่ใน TikTok นะ แล้วก็ใน Facebook นะทุกคน มันก็มีอยู่นะ ผมก็เข้าร่วมกลุ่ม Roblox Thailand ทุกคน อันนี้อะไรวะเนี่ย จนกว่าจะถึงฮะ คืออะไรอะ
Anomali mengerikan yang hanya keluar pada sahur.
อะไร วะตรงตรงตรง
Konon katanya kalau ada orang yang dipanggil sahur tiga kali dan tidak nyaut,
ฮะมันร้องตรงตรงเอ้า
Maka makhluk ini datang di rumah kalian.
อะไรมัน ร้องตรงตรงตรงหรือทุงทุงทุงคืออะไร
Hi, seremnya.
<laughs> งงว่ะ อ๋อ มันจะนับเวลาใช่ไหม เราต้องไปเร็วๆใช่ไหมอ๋อ เข้าใจแล้ว เข้าใจแล้ว มา มา ผมเล่น Roblox มาประมาณสามสี่ปีแล้ว ผมก็เซียน obby อยู่นะ ในระดับหนึ่งอะแค่ระดับเดียวอะโอ้โห จะไปถึงไหมวะเนี่ย เออ เออ ถึงเว้ย มา เราจะเหยียบอีหน้านี้ให้เละเลย <laughs> โคตรรั่วทุกคนดูหน้ามันดิ เนี่ย <laughs> รั่วจัดบอกไว้ก่อน ใครที่เข้ามาเล่น มันจะมีตัวผีไอ้ตัวผี
Anomali mengerikan yang hanya keluar pada sahur.
jump scare ทุก คน เอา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 
Kalau ada orang yang memanggil sahur tiga kali dan tidak nyaut,
แล้วแล้ว กูจะหลบยังไงก่อนแล้วเอ็ง jump scare แล้วเนี่ย
maka makhluk ini datang di rumah kalian.
<laughs>
Hi, seremnya.
แล้วผมจะหลบยังไงก่อน คือเราต้องไปให้เร็วอย่างเงี้ยเหรอถึงเราจะไปได้อะไปนำหน้า เอ้ยนำนำหลังคุณผู้หญิงไปผมนำหน้าแล้ว เออ คือเราต้องไปให้เร็วเหรอแล้วเมื่อไหร่จะถึงอะมันนับไม่กี่วิเองนะ ใครเป็นคนสร้าง map วะเนี่ยอยากรู้ <laughs> อยากรู้ว่าเขาคิดอะไรอยู่ เขาน่าจะเบียวไอตัวนี้มากเกินไปนะ โคตรเบียวเลยแหละ ดูสร้างดิ โอ้โห แม่งไม่กี่วิเลยทุกคนผมตายก่อนหรือเปล่า อ่ะ ไป เอาแล้วผมตกเฉย อะ <laughs> โอ้ยชีวิต ต้องมาเข้าแมปอื่นนี่ มา มาเริ่มกันใหม่เลย กลับไปตัวนี้ทุกคน
Anomali mengerikan yang hanya keluar pada sahur.
คุณยังไม่ไปไหนใช่ ไหมเนี่ย
Konon katanya kalau ada orang yang dipanggil sahur tiga kali dan tidak nyaut,
คุณยังไม่ไป ไหนใช่ไหมครับ คุณยังไม่ไปไหนใช่ไหม <laughs>
maka makhluk ini datang di rumah kalian.
ฉันรู้เหรอ <laughs> ฉันรู้เหรอ
Hi,
มีตัวนี้อีกเนี่ยไอ้ผ้าขาวๆเนี่ย
seremnya.
ไป ไปต่อ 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 โอเค ทางซ้ายทางขวา ผมเอาทางขวาแล้วกัน เพราะว่ามันสามารถไปปีเอ้ย ไปอีก ไปอะไรนะ ไปด้านขวาแล้วเราก็กระโดดอ้อมตรงนี้ได้นะทุกคน ไป เอาลูกแล้วผมตก เอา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  <laughs> มันมีเพื่อนที่เขาเป็น เป็นไอตัวนี้ด้วยเหรอ มา ไปทุกคน ไปต่อเลย ผีตัวนี้มันกำลังจะขึ้นมาทุกคน หรือว่า หรือว่า หรือว่าไอตอนที่มันนับถอยหลัง
Anomali mengerikan yang hanya keluar pada sahur.
นี่มันจะอะไรวะเนี่ย
Konon katanya kalau ada orang yang dipanggil sahur tiga kali
อ๋อมันจะตาม มาเอ้า แล้วชาติไหนผมจะผ่านครับพี่
maka makhluk ini datang di rumah kalian.
ผมว่าอีก นานอะ อะไรวะเนี่ย
Hi, seremnya.
มันมาจากไหนอะ แล้วผมก็ตายเอาตายเอากับไอตัวนี้เนี่ย โอ้ มันยากไปไหม ผมยังไม่ถึงไหนเลยทุกคน ไป เอามัน มัน มัน มันไม่ต้องขึ้นก็ได้นะเพื่อน อ่ะ ทางนี้ เอ้ย เกือบตกละ obby ที่ยากที่สุดสำหรับผมน่าจะประมาณ Speed Tower ทุกคน เอ้ยไม่ใช่ดิ ไอ obby ไม่ใช่ speed ดิ มันเป็น obby ที่มันเป็น tower ข้างบนข้างบนอะคือผมกว่าจะผ่าน โคตรยาก ยากจัด เวลาก็แบบหมดเร็วเหลือเกินผมยังไม่ถึง
Anomali mengerikan yang hanya keluar pada sahur.
ไหนเลย เฮ้ยมันจะมากำลังจะมาเลย
Konon katanya kalau ada orang yang dipanggil sahur tiga kali dan tidak nyaut, maka makhluk ini datang di rumah kalian.
เพื่อน เพื่อนมันกำลังจะมา ไอ้ แล้วชาติไหนกูจะผ่านไอ้ไอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต่อยสักทีดิ
Seremnya.
โอ้ยแล้วเมื่อไหร่ผมจะผ่านในชาตินี้ผมก็วงเอาผมก็วงเวียนอยู่ตรงเนี้ย วนเวียนอยู่ตรงเนี้ยเนี่ย มาคราวนี้ผมต้องทำให้ไวนะทุกคน ไวแค่ไหนก็ไวแค่นั้นนะ ไป อ่ะไป เห็นเพื่อนมาถึงตรงนี้กันแล้วผมผู้หญิงจะไปไหมเนี่ยเดี๋ยวผมผลักตกเลยนะ โอ้โห ไป เออนั่นแหละเอาไอ้ไอ้ อ๋อ ไปแบบอื่นอีกแล้วโอ้สู มันเป็นแบบเดียวกันหรือเปล่ามันเป็นแบบซอมบี้เนี่ย ผมจะเข้าแบบนี้โอ้
Konon katanya kalau ada orang yang dipanggil sahur tiga kali
เฮ้ย อะไรก็ไม่รู้เนี่ยกำลังจะไปถึงแล้วอยู่ๆก็
dan tidak nyaut, maka makhluk ini datang di rumah kalian.
แล้วอยู่ๆก็โดนจัมป์สแกร์เนี่ย <laughs> ตัวอย่างวะเนี่ย ก็ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันมีแรงบันดาลใจในการสร้างมาหรือเปล่าเนี่ย มันมันมันเหมือนอะไรนะไอ้ที่มันห่อผ้าขาวๆเหมือนผ้าผีเอ้ยเหมือนผีห่อศพเลย นะจริงๆผมจะเอาแมปนั้นนั่นแหละล่าท้าผีอะ ประมาณวันที่สิบเก้าเมษาแต่ว่าผมเอาแมปอื่นดีกว่านะ ผมก็ไม่แน่ใจว่า สิบเก้าเมษาจะล่าท้าผีไม่รู้ว่าจะได้แบบ เล่นกับเพื่อนหรือเปล่าหรือว่าโทรคุยนะทุกคนเอานี่แหละฉากไอ้ไม่ใช่ไม่ใช่ฉากไอ้ตรงนี้แหละที่ผมตก เออไม่ตกแล้
Anomali mengerikan yang hanya keluar pada sahur.
วเอา มึงจะขึ้นไหม
Konon katanya kalau ada orang yang dipanggil sahur tiga kali dan tidak nyaut, maka makhluk ini datang di rumah kalian.
เฮ้ย เจ็ดนาทีเอาให้คุ้มอะ <laughs> เจ็ดนาทีเอาให้คุ้มอะพี่
Seremnya.
ไปต่อเออ ไปต่อพี่ ไปต่อเลยเอ้ยแล้ว
Sehingga dia menjadi
เฮ้ย
Purara.
เหนื่อยใจมาก <laughs> ไปตกเอาแมปอื่นเนี่ยเออ จนกว่าจะถึง โอ้ยสิบเอ็ดนาทีสู แล้วผมจะไม่ผ่านไหมเนี่ยอันนี้คือที่นอนมันใช่ไหมเนี่ย เอาล่ะทุกคนคลิปนี้เพียงเท่านี้ <laughs> เจอแต่พวกเนี้ยเนี่ย
Anomali mengerikan yang hanya keluar pada sahur.
ชาตินี้ไม่ได้ผ่านกันเลย
Konon katanya kalau ada orang yang dipanggil sahur tiga kali
นะทุกคน โอ้ย
dan tidak nyaut,
สู
maka makhluk ini datang di rumah kalian.
มันมี แมปอะไรบ้างทุกคน มันมีแมปพวกแบบ มันมีแมปพวกเป็นมีมเยอะแยะเลยนะทุกคน
Seremnya.
มา ไปต่อนะ ไปกระโดด โอ้โห มีแต่หน้าไอ้พวกนี้ทุกคน เฮ้บเฮ้บเออ นั่นแหละ กระโดดไป อ่า เออ โอ้ยสิบแปดวิ คลิปแปดนาทีทุกคนตอนนี้นะ ฝากกดไลค์กดแชร์ เอ้า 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 กระโดดกระโดดแล้วกระโดดอีกอะ โอ้ยแปดวิไอไอไอตัวไอตัวไอตัวนั้นมันจะมาแล้วเนี่ย ผมว่าผมไปไม่ทันแน่เลยเดี๋ยวเพื่อนก็จะตายแล้วใช่ไหม
Anomali mengerikan yang hanya keluar pada sahur.
<laughs> มัน มาแล้ว
Konon katanya kalau ada orang yang bangun
โอ้ย
tiga kali dan tidak nyaut, maka makhluk ini datang di rumah kalian.
ผมไม่น่าผ่านเลยทุก คนมา ทุกคนเจอใหม่คลิปหน้านะคลิปต่อไปจะเป็นแบบฟิตนะทุกคนไปแล้ว
Hi, seremnya.
ทุกคน